เอาละครับ เรียนมิลินทปัญหากันต่อ ปัญหาที่11อหิงสานิคหะปัญหา เริ่มมาหน่อยหนึ่งก็พอดีหมดเวลาแท้ก่อน เพราะฉะนั้นทวนกันซะอีกทีนะครับ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนพระผู้มีพระภาคทรงภาสิทธิ์ความข้อนี้ไว้ว่า อหิงสายะจระโลเกปิโยโหหิสิมังมิวะจงประพฤติแต่ความไม่เบียดเบียนในโลกท่าน จักเป็นที่รักเหมือนเราเที่ยว และยังตรัสไว้อีกว่านิคันเหนิคันหาระหังปักคันเหปักคันหาระหัง พึงข่มผู้ที่ควรข่มพึงยกผู้ที่ควรยก นะเมื่อแต่กี้บอกว่า จงประพฤติแต่ความไม่เบียดเบียนในโลก นะมาตอนนี้พึงข่มผู้ที่ควรข่ม ตรงกันข้ามเลย นะ พระคุณเจ้านาคเสนขึ้นชื่อว่าการข่มก็ได้แก่การตัดมือการตัดเท้าการฆ่าการจองจำการให้ทำงานหนัก และแต่วิธีการของการข่มนั่นเองนะ นิคันเหแปลว่าข่ม นะ แปลว่ากำราบแปลว่าปราบ ได้สารพัดนะครับ การทรมานจนตายการทำลายเครื่องสืบต่อชีวิต ทำลายเครื่องสืบต่อชีวิตนี่อะไร นะ อุดปากอุดจมูกไม่ให้หายใจก็ชื่อว่าทำลายเครื่องสืบต่อชีวิต นะพาให้เลือดไหลจนตายก็ชื่อว่าการทำลายเครื่องสืบต่อชีวิต ปล่อยให้อดอาหารตายก็ชื่อว่าการทำลายเครื่องสืบต่อชีวิต นะเป็นต้นนะครับ คำว่าข่มนี้ไม่สมควรแก่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคไม่ควรจะตรัสคำนี้ พระคุณเจ้านาคเสนถ้าหากว่าพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่าจงประพฤติแต่ความไม่เบียดเบียนในโลกท่านจักเป็นที่รักเหมือนเราเที่ยว ดังนี้จริงไซถ้าอย่างนั้นคำที่ว่าพึงข่มผู้ที่ควรข่มพึงยกผู้ที่ควรยกดังนี้ก็ย่อมไม่ถูกต้อง ถ้าหากว่าพระตถาคตตรัส ไว้ว่าพึงข่มผู้ที่ควรข่มพึงยกผู้ที่ควรยกดังนี้จริงไซ ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่าจงประพฤติแต่ความไม่เบียดเบียนในโลกท่านจักเป็นที่รักเหมือนเราเทียวดังนี้ก็ย่อมไม่ถูกต้องทำนองเดียวกันนั่นแหละ นะถ้าหากว่าที่หนึ่งถูกอีกที่หนึ่งก็ต้องไม่ถูก ปัญหาแม้ข้อนี้ก็มีสองเงื่อนตก ถึงแก่ท่านแล้วขอท่านจงคลี่คลายปัญหานั้นเถิด พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรพระผู้มีพระภาคทรงภาสิทธิความข้อนี้ไว้ว่าท่านรับรองเสียก่อนว่าจริงหรือไม่จริงนะ จงประพฤติแต่ความไม่เบียดเบียนในโลกท่านจักเป็นที่รักเหมือนเราเทียวดังนี้จริง และตรัสไว้ว่าพึงข่มผู้ที่ควรข่มพึงยกผู้ที่ควรยกดังนี้จริง ขอถวายพระพรคำว่าจงประพฤติแต่ความไม่เบียดเบียนในโลก <coughs> ท่านจักเป็นที่รักเหมือนเราเทียวดังนี้นี้ เป็นคำที่พระตถาคตทุกพระองค์ทรงเห็นชอบ นี้เป็นคำที่ทรงอนุศาสน์ นี้เป็นธรรมเทศนาของพระตถาคตทุกพระองค์ไม่ใช่เฉพาะพระองค์นี้เท่านั้น นะ พระตถาคตพระองค์ที่แล้วแล้วมาแต่ครั้งอดีต นะก็ทรงย้ำเรื่องความไม่เบียดเบียนนี่แหละ ก็ขอถวายพระพรเป็นความจริงว่าพระธรรมมีความไม่เบียดเบียนเป็นลักษณะ นะถ้าหากว่าใครเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมเป็นผู้มีธรรม นะ คนนั้นจะมีลักษณะพิเศษที่เห็นคือเป็นคนที่ไม่เบียดเบียน คำนี้จึงเป็นคำที่ตรัสไปตามสภาวะ นะคือความจริงที่มีอยู่ ส่วนคำที่พระตถาคตตรัสไว้ว่าพึงข่มผู้ที่ควรข่มพึงยกผู้ที่ควรยกดังนี้นี้เป็นเพียงภาษา นะ <coughs> เป็นเพียงบัญญัติ เป็นเพียงโวหาร นะเป็นเพียงภาษาบัญญัติโวหารอย่างไร นะ คือว่าใช้คำว่าข่ม ด้วยกันหมด แต่ข่มอะไรล่ะนะในอยู่ที่ตรงนี้ ขอถวายพระพรจิตที่ฟุ้งซ่านพึงข่มเสีย จิตที่หดหู่พึงยกขึ้นพูดถึงตัวธรรมะก่อนนะครับ <coughs> จิตที่ฟุ้งซ่านนะก็ ข่มเสียก็คือทำให้สงบ จิตที่หดหู่คือท้อถอยจากการงาน พูดง่ายๆว่า นะ หย่อนความเพียร อันนี้จำต้องยก นะครับเขาเรียกว่าประคองขึ้น อกุศลจิตพึงข่มเสียกุศลจิตพึงยกขึ้น อโยนิโสมนสิการพึงข่มเสียโยนิโสมนสิการพึงยกขึ้น ผู้ปฏิบัติผิดอ้าวคราวนี้มาเป็นบุคคล นะผู้ปฏิบัติพึงข่มเสียผู้ปฏิบัติชอบพึงยกย่องผู้ไม่ใช่พระอริยะพึงข่มเสียผู้เป็น พระอริยะพึงยกย่อง นะ คำว่าไม่ใช่อริยะพึงข่มเสียนี่คือยังไงไม่ใช่อริยะก็คือเป็นปุถุชน ข่มไม่ได้หมายความว่าตำหนิติเตียน ด่าบริพาทพูดด้วยถ้อยคำแรงรุนแรง นะข่มในที่นี้ก็คือว่า ให้เกิด ไม่มีศรัทธานะ ก็ ชี้แจงว่าความเป็นผู้ไม่มีศรัทธานั้นเป็นโทษอย่างไรเพื่อกระตุ้นให้เกิดศรัทธา นะไม่มีวิริยะความเพียรก็ชี้ให้เห็น ว่า ความเป็นคนเกียจคร้านมันมีโทษยังไง นะเพื่อประโยชน์แก่การกระตุ้นให้คนให้เกิดความเพียร สติสมาธิปัญญาก็ทำนองเดียวกันนะครับไม่มี มันมีโทษยังไง นะ กระตุ้นให้เกิด ให้ขวนขวายในสติสมาธิปัญญาต่อไปอีกอย่างนี้เรียกว่าข่มผู้ที่ไม่ใช่อริยะ เพราะว่าการความเป็นอริยะนะก็ต้องเป็นไปกับอินทรีย์ห้ามีศรัทธาเป็นต้นนะครับ ผู้เป็นอริยะพึงยกย่อง คำว่าพึงยกย่องก็หมายความว่าพึงชี้ให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าท่านผู้นี้แลท่านทั้งหลายพึงถือเป็นเยี่ยงอย่างประพฤติปฏิบัติตามท่านเถิด อย่างนี้เป็นต้น ผู้เป็นโจรพึงข่มเสีย ผู้ไม่ใช่โจรพึงยกย่อง ก็พูดให้มันแรงไปตามลำดับนะครับพอมาถึงโจรนะ อันนี้นะครับที่มาลงท้ายเกี่ยวกับโจรนะเพราะว่าพระนาคเสนรู้ใจ พระเจ้ามิลินว่าถ้าเราพูดเกี่ยวกับโจรและคราวนี้ก็เป็นโอกาสของพระเจ้ามิลิน นะ ที่จะ ทักท้วงไม่เห็นด้วยและท่านก็จะได้ชี้แจงแสดงให้เกิดความกระจ่างในธรรม พระเจ้ามิลินเอาละพระคุณเจ้านาคเสนบัดนี้ตัวท่านได้กลับมายังวิสัยของข้าพเจ้าแล้ว นะ คำว่ากลับมายังวิสัยของข้าพเจ้านะเป็นอันว่าอยู่ในแดนของข้าพเจ้าแต่แล้วพร้อมที่ข้าพเจ้าจะขยี้เอาตาม <laughs> ตามความพอใจนะมาพูดถึงโจรก็ทีเดียว <laughs> นะเพราะว่าโจรนะข่มโจรนะ ไม่มีโอกาสไม่มีทางจะทำได้หรอกว่านี่โจรเนี่ยมันไม่ดียังไง นะเพื่อที่จะให้กระตุ้นให้เขาเลิกเป็นโจร <laughs> มันไม่มีทาง <laughs> ข่มโจรนะมันก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง นะคือลงโทษ จริงๆจังๆนะคราวนี้พระเจ้ามิลินถึงดีอกดีใจว่านั่นในที่สุดก็มาถึงแดนของข้าพเจ้าคือมาตกมันอยู่ในเงื้อมมือข้าพเจ้าซะแล้วนั่นเอง ข้าพเจ้าถามเพื่อประโยชน์ใดข้าพเจ้าก็ได้บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้วประโยชน์ในที่นี้ก็คือข่มวาทะของท่านเสียได้ พระคุณเจ้านาคเสนผู้ที่จะข่มโจรจะพึงข่มโจรยังไงนี่ ไม่มีทางที่จะตอบไปโดยประการอื่นนะนอกจากว่าจะเกี่ยวกับการลงโทษพวกโจรอย่างรุนแรง พระนาคเสนขอถวายพระพรมหาบพิตรผู้ที่จะข่มโจรพึงข่มอย่างนี้คือว่าถ้าควรด่าก็ต้องด่าถ้าควรลงทัณฑ์ก็ต้องลงทัณฑ์ถ้าควรขับไล่ก็ต้องขับไล่ ถ้าควรจองจำก็ต้องจองจำนะในที่สุดถ้าควรฆ่าก็ต้องฆ่า นี่แหละ พระเจ้ามิลิน ถือว่าจะเสร็จท่าน <laughs> ต้อง ในเมื่อต้องมาพูดอย่างนี้ <coughs> ขึ้นอยู่กับโทสานุโทษ นะ <coughs> โทษหนักที่สุดนะอาจจะต้องถูกฆ่าถูกประหารชีวิต <coughs> พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนพระตถาคตเจ้า ทั้งหลายทรงเห็นชอบการฆ่าพวกโจรหรือนี่เห็นไหม พระนาคเสนหาไม่ได้มหาบพิตร พระพุทธเจ้าจะทรงพอใจการที่คนอื่นก็ถูกฆ่าได้ยังไงแม้จะเป็นโจรก็เถอะ นะเพราะฉะนั้นพระเป็นธรรมดาว่าพระนาคเสนจะต้องทูลตอบว่าหาไม่ได้มหาบพิตร พระเจ้ามิลินโจรก็เป็นผู้ที่พระตถาคตทรงเห็นชอบว่าเป็นผู้ที่ควรอนุศาสน์นะคือพร่ำสอนหรือ เอาละถ้าหากว่าไม่ฆ่าก็ต้องสอนนั่นแหละ โจรนะสอนได้หรือโจรนะ พระนาคเสนขอถวายพระพรโจรที่ถูกฆ่าหาได้ถูกฆ่าเพราะพระตถาคตทรงเห็นชอบใหม่ ไม่เกี่ยวอะไรกับพระองค์ นะ โจรผู้นั้นถูกฆ่าเพราะกรรมที่ตนเองได้ทำไว้ ก็แต่ว่าพระตถาคตจะทรงอนุศาสน์พวกโจรด้วยคำอนุศาสน์คือธรรมเทศนา เรื่องอนุศาสน์ได้เพราะว่าใน พระไตรปิฎกนะหลายเรื่องโจรกำลังถูกฆ่า มีโอกาสได้ฟังธรรม หลังจากตายไปก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นะครับ ขอถวายพระพรพระองค์ทรงอาจจับเอาบุรุษผู้ไม่ได้ทำผิดผู้หาโทษผิดไม่ได้ซึ่งกำลังเดินอยู่ที่ถนนไปฆ่าได้หรือไม่คนก็เดินไปเดินมาอยู่ตามถนนอยู่ดีๆเขาไปคว้าตัวเขามาประหารชีวิตจะได้ไหม นะ พระเจ้ามิลินไม่อาจทำได้หรอกพระคุณเจ้า พระนาคเสนพระเอตอะไรหรือพระมหาบพิตร พระเจ้ามิลินเพราะเขาไม่ใช่คนทำผิดพระคุณเจ้า นะนี่จะ ท่านจะชี้ให้เห็นว่าไอ้ที่เขาถูกลงโทษนะมันเกี่ยวกับว่าเขาไปทำผิดเอง จะเห็นว่าถ้าหากว่าไม่ได้ทำผิดอะไรเดินอยู่ตามถนนหนทางก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ไปจับกุมมาประหารชีวิตหรอก นะไอ้ที่ไปจับกุมมาถึงโทษประหารชีวิตก็เกี่ยวกับว่าโจรผู้นั้นไปทำความผิดมาก่อน พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกันแล โจรหาได้ถูกฆ่าเพราะพระตถาคตทรงเห็นชอบไม่ เขาถูกฆ่าเพราะความผิดที่ตนเองได้ทำไว้ ก็แต่ว่าในเรื่องนี้ผู้ที่ อนุศาสโจรจะได้รับโทษอะไรอะไรบ้างหรือเอาละโจรเป็นคนหยาบช้าสามาน ไม่ควรที่จะได้รับคำอนุศาสพร่ำสอนแต่ถ้าหากว่าใครพร่ำสอนคนนั้นควรจะได้รับโทษรับทันอะไรเพราะการนี้บ้างหรือ พระเจ้ามิลินไม่ได้รับหรอกพระคุณเจ้า พระนาคเสนขอถวายพระพรถ้าอย่างนั้นคำที่พระตถาคต อนุศาสพวกโจร ก็ย่อมจัดว่าเป็นคำอนุศาสโดยชอบ นะ เพราะว่าในหลายเรื่องที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้พวกโจรฟัง เป็นอนุศาสโดยชอบเหมือนกับอย่างนี้คนที่โจรก็ไปทำความผิดมาถูกเจ้าหน้าที่ ตามจับมาบางทีก็ต่อสู้กันนะ โจรได้รับบาดเจ็บแทบตายนะหนีกระเซาะกระเซิงมานะไปพบหมอให้หมอรักษาหมอรู้ว่าเป็นโจร นะยังไงยังไงก็จะถูกประหารชีวิต นะ ถ้าเขาจับได้แล้วก็ต้องจับได้แน่ๆบาดเจ็บอย่างนี้มันจะหนีไปไหน และพอคิดอย่างนี้แล้วก็ปล่อยไม่รักษาอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่นะ หมอก็รักษา ทั้งที่โจรนั้นจะถูกประหารชีวิต นะแต่ถ้าหมอรักษานะหมอมีความผิดอะไรบ้างไหม ถ้ารักษาโจร ไม่ได้มีความผิดอะไร นะครับ ความผิดโจร มัน โจรทำขึ้นมานะยังไงยังไงความผิดนั้นก็ติดตัวหมอมารักษา นะต่อให้รักษาหายโจรหนีไปได้หมอก็ไม่ได้มีความผิดอะไร นะครับ พระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน นะไม่ได้ทรงเห็นว่าเป็นโจรทำบาป ทำกรรมชั่วมาเพราะฉะนั้นไอ้คนพวกนี้เราอย่าไปสอนอะไรมัน นะถ้าทำอย่างนั้นจะหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าทรงแสดงธรรมเพราะอาศัยความยินดียินร้าย ยินดีจะแสดงคือโปรดปรานเขาก็แสดงพอยินร้ายก็ไม่แสดงให้ฟังพระตถาคตทรงปราศจากความยินดียินร้าย ในการแสดงธรรม นะ หวังประโยชน์เกื้อกูลแก่คนฟังอย่างเดียว พอมาถึงตรงนี้พระเจ้ามิลินดีจริงพระคุณเจ้านาคเสนข้าพเจ้าขอยอมรับคำตามที่ท่านกล่าวมาอย่างนี้นี้นะ จบอหิงสานิคหะปัญหาที่11นะ มีอะไรสงสัยไม่เข้าใจเกี่ยวกับ ปัญหานี้บ้างไหมครับพอดีไม่ค่อยจะยากสักเท่าไหร่นะ ปัญหาที่12มันมีอย่างนี้ด้วยนะ ท่านอาจจะไม่รู้ทันนี่และก็อย่าไปบอกใครนะ บางทีนะ ปัญหามันยาก นะแล้ว ดูแล้ว ยังไม่เข้าถึงเหตุถึงผลได้สักเท่าไหร่ นะพูดไปพูดไปผมบางทีกลัวเขาถามแล้วก็ ตอบไม่ได้ไง เลยรีบบอกตีกันนะ ปัญหาพอดีปัญหานี้ง่าย เพราะว่าใครยังอุตส่าห์ถามอีกนะแสดงว่าเย่โง่อะไรเงี้ย <laughs> ก็เรียกว่า <laughs> เป็นคำพูดที่อาศัยเป็นหลุมหลบภัย
นิดหนึ่งไหม ว่าไอ้คนที่ควรข่มคนที่ควรยกน่ะ
คนที่ควรสรรเสริญเพราะมีความประพฤติดีก็เป็นคนที่ควรยก ส่วนคนที่มีความประพฤติไม่ดี นะเป็น มีแต่การกระทำที่เป็นโทษแก่ตนเองเป็นโทษแก่คนอื่นทั้งตนทั้งคนอื่นอย่างนี้ควรข่ม นะวาทะ นะ ที่เป็นไป นะเพื่อทำประโยชน์ของคนเขาให้เสียหายพึงข่มแต่วาทะที่เป็นไป เพื่อยังประโยชน์เกื้อกูลให้เกิด นะควรยก นะใครมีวาทะชั่วร้ายควรข่มใครมีวาทะดีควรยก อย่างพระศาสนาของพระพุทธเจ้าจะแผ่ไพศาลได้ก็ต่อเมื่อ นะบริษัทสี่เป็นผู้องอาจสามารถในอันที่จะกล่าวข่มปรัปวาทะได้ ในมหาปรินิพพานสูตรว่าไว้อย่างนี้ ไม่ใช่เขาว่าอะไรมาโต้ตอบก็ไม่ได้จ้องไปหมดทุกกรณี นะอย่างนี้พระศาสนาเสียหายหมดต้องมีคนทะเลาะลงองอาจ นะครับ <coughs> สามารถที่จะโต้จะตอบอะไร ได้นะครับ
อาจารย์ก็ประทับใจจังเลยยังไม่เคยเจออาจารย์ที่กลัวคำถามแต่อาจารย์มาพูดแบบนี้ ว่าอาจารย์ถูกแกล้งมากกว่า มีแต่อาจารย์เคยพูดว่า
ทำไม เพราะว่ากลัวหรือไม่กลัวไม่มีใครรู้ผมหรอก <laughs> ตัวเองรู้ก็ถึงได้บอกว่าอย่าไปพูดที่อื่นนะ นี่แสดงความจริงใจไง <laughs> เหมือนอย่างเรียนพระวินัยก็องอาจแล้วไม่ต้องครบสามปิฎกเพราะอานิสงส์ของ พระวินัยนะครับ นอกจากจะ อะไรได้ข้อหนึ่งก็ อัตโนสีลขันโทสุคุตโตโหติสุรักขิโต นะ ย่อมเป็นอันคุ้มครองไว้ได้ดีรักษาไว้ได้ดีถึงกองศีลของตน ข้อสองก็กุกุจจะปกตานังปฏิสารนังโหติเป็นที่พึ่งของเพื่อนพรหมจรรย์ผู้ถูกกุกุจจะครอบงำ กุกุจจะความกังวลใจ นะความไม่สบายใจ เกี่ยวกับต้องอาบัติหรือไม่ต้องอาบัติแล้วหนอ นี่เราอาบัติไปแล้วหรือหรือว่ามันไม่ได้อาบัติ พี่ผู้ที่เรียนพระวินัยไว้ดีจะเป็นที่พึ่งได้ ก็ไปถามพระวินัยธรถ้าท่านบอกว่าอาบัติก็จะได้ปลง ถ้าท่านบอกว่าไม่เป็นอาบัติก็จะได้สบายใจไม่ต้องอาบัติไอ้ข้อที่สาม นะ อะไรนะสังคมัชเชวิสารโท โหตินะเป็นผู้องอาจในท่ามกลางสงฆ์ <coughs> นะ สังฆมัชเชวิสารโทโวหรติเป็นผู้องอาจกล่าวอ้างในท่ามกลางสงฆ์ คือสามารถชี้ได้ผิดถูกอย่างองอาจไม่ต้องไปเกรงใจใคร ไอ้เรื่องทำนองนี้ไม่มีนะคนทรงวินัยนะ มันไม่แน่ว่ามันจะเป็นอาบัติ อาจจะไม่เป็นอะไรทำนองเนี้ย นะสามารถกล่าวได้ฉับๆลงไปเลย นะครับและอีกข้อที่สำคัญ นะอะไรนะ <coughs> ปัจจัตติเก นะ <coughs> สะธัมเมนะ ส่วนนิคหิตังนิคันหาติ ข่มบุคคลผู้ เป็นข้าศึก เสียได้ดีโดยชอบธรรม นะครับ คำว่าเป็นข้าศึกเนี่ยเป็นข้าศึกของตนด้วยเป็นข้าศึกของพระศาสนาด้วยเหมือนอย่างพระทัพพมัลลบุตรถูกพระสองรูปกล่าวหาเป็นประจำท่านเปลื้องตัวเองให้ หมดมลทินได้ทุกครั้งเพราะอาศัยวินัยที่เฉียบขาดของท่าน ความรู้ในด้านพระวินัยพระสองรูปนั้นชื่ออะไรนะ พระเมตติยะพระภูมิมัชกะ เกลียดชังพระทัพพมัลลบุตร ผู้จัดแจงเสนาสนะที่อยู่ให้พระ หาว่าท่านอคติอย่างนั้นอย่างนี้ นะคอยจ้องหาโอกาส พอเห็นว่าท่านพลาดที่จริงไม่ได้พลาด เอาเลยนะคิดจะปรับอาบัติท่านบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าท่านเปลื้องได้สละสรวย นะครับโดยอาศัยความรู้ในพระวินัยให้เห็นว่าไม่ผิดสักอย่าง นะครับ และข้าศึกของพระศาสนาอีก ศาสนาอื่น นะที่เห็นลาภสักการเกิดขึ้นในพุทธศาสนามากมายก็เกิดอิจฉาขึ้นมานะก็กล่าวหา <coughs> โดยประการต่างๆตำหนิติเตียนไปถึงพระพุทธเจ้า นะครับ พระอุบาลีเป็นผู้ที่ชำนาญในพระวินัย นะสามารถที่จะเปลื้องคำของพวก เดียรถีมิจฉาทิฏฐิเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีทำให้เขาหงายหน้ากลับไปทุกครั้ง นะอย่างนี้เขาเรียกว่าข่มปรัปวาทะได้ นะอันนี้สองข้อสุดท้ายก็คือว่า <coughs> จีรัตถิติจีรัต ถิติ จีรัตถิตสัทธัมมัสสะปฏิปโนโหติ ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความตั้งอยู่ได้นานแห่งพระสัทธรรม นะครับพระสัทธรรมจะเป็นอันตั้งอยู่ได้นานก็เพราะว่า ได้อาศัยผู้ที่เรียนพระวินัย นะ อันนี้ยกย่องพระวินัยแต่ขอให้ทราบว่าถึงพระสูตรพระอภิธรรมก็ทำนองเดียวกัน แต่วาระนี้พระพุทธเจ้าทรงประสงค์จะให้พระภิกษุเกิดความอุตสาหะในการเรียนพระวินัยจึงตรัสเฉพาะพระวินัย นะครับ เพราะฉะนั้นศาสนาของเราที่แผ่ไพศาลนะเพราะว่า พระภิกษุสามารถ องอาจสามารถในอันจะข่มผู้ที่ควรข่ม ยกผู้ที่ควรยก นะครับ
แต่ว่าผิดเนี่ยก็จะปลงอาบัติ ถ้าไม่ผิดก็ไม่ปลง
ไม่ต้องไป
ทำไมพระท่านปลงไปเลยไม่ได้
ปลงไม่ได้ปลง
ถ้าไม่ผิดเนี่ยปลงก็ผิดแล้ว
ไม่มีใจจะปลงคาดคะเนเอาไม่ได้
อ๋อต้องแน่ใจว่าผิด
ต้องแน่ใจว่าต้องอาบัติ
แล้วจิตใจตอนปลงถึงจะ
การปลงนั้นจึงจะมีผลแม้ก็ทำเล่นๆไป นะ ทีนี้ก็สบายแต่ปลงมันล่วงหน้าไปก่อนเพราะออกจากวัดไปไม่รู้จะเจออะไรบ้าง
ใช่
ปลงมันทุกตัว <laughs>
เกิดปัญหาต่อ
อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่ากลับมาก็ได้อีกนะครับไปนั่นไปนี่มาอาจจะเจออาบัติ
หวานไป
เรื่องนั้นข้อนั้นข้อนี้เพราะฉะนั้นปลงมาแท้หมดอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นแปลว่าการปลงอาบัติแต่ละครั้งนี้ต้องส่งใจไปที่ความผิด
ก็ต้องรับรู้ว่าตนเนี่ยอาบัติ
ว่าจะไม่ทำ
ต้องอาบัติข้อไหนอย่างไรภิกษุที่มารับหน้าที่ นะฟังคำปรงอาบัตินั่นแหละนะจะเป็นผู้ ที่ตั้งอยู่ในฐานะที่จะให้ภิกษุผู้ต้องอาบัติว่าสังเกิดความสังวร นะว่าต่อไปนี้จะไม่ทำอย่างนี้อีก นะจะระมัดระวังไม่ทำอย่างนี้อีก
อาจารย์คะควรไหมคะที่ฆราวาส ที่ต้องไปเรียนพวกพระวินัย
เรียนได้ แต่ว่าพระจะหมั่นไส้เอานะ เอาจริงๆนะพระท่านหมั่นไส้ นะเป็นฆราวาสเสอะอยากจะรู้วินัยพระผมก็ถูกหมั่นไส้เอาเยอะ
เรื่องของใคร
แต่ว่ามันแปลกอย่างนี้นะครับ มันเป็นเหตุให้เราเขินเหมือนกันนะอายเหมือนกันนะเพราะว่าพระส่วนมากจะเป็นพระต่างจังหวัดโทรศัพท์มาถามวินัยนี่เยอะ มันมีที่ไหนพระมาถามวินัยกับฆราวาส นะครับมันปีลึกนะ ครับ ก็พอๆกันอยากรู้เรื่องคอมต้องไปถามพระอยากรู้ธรรมะต้องไปถามเจ้าหน่อยนี่มัน
อาจารย์ที่เขาจัดกันอยู่เวลานี้มันก็เป็นเรื่องเลอะเทอะ
อะไรฮะ
การทำปริวาส
กลายเป็นของ อะไรเป็นประเพณีเป็นของโก้เป็นอะไรไปแล้ว ที่จริงอยู่ปริวาสเป็นการประจานนะ เป็นการประจานนะเขตลาให้จำ นะ กลายเป็นของโก้เก๋ไปนะ เพราะฉะนั้นพระก็ด้านอาบัติหมดที่แบบนี้ พี่ลึกจริงๆ เอาปัญหาที่12ภิกขุปนามิตะปัญหา พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนพระผู้มีพระภาคทรงภาสิทธิความข้อนี้ไว้ว่าอโกตโนวิคตะขีโรหมัสมิเราเป็นคนมีปกติไม่โกรธปราศจากธรรมเครื่องแข็งกระด้าง ขีละแปลว่าธรรมแข็งกระด้าง นะขีละแปลว่าตะปูก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในอรรถกถาท่านจึงแปลไว้สองอย่างหรือปราศจากความโกรธเป็นดุจตะปู นะ ความโกรธเป็นดุจตะปูยังไงทราบไหม โอ้ยทิ่มแทงโอ้ยเจ็บปวดนั่นนะ
ต้องแก้เป็นขีละขีโลเหรอ
วิคตะขีโลหมัสมิ
ต้องแก้ไหมคะ
มันต้องแก้นะขีโลหมัสมินะ สระอี นะ มันแปลว่าตะปู แต่ว่าอีกครั้งหนึ่ง อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรอี
อ๋อเข้ามานี่เนี่ยนะไม่ต้องนั่นนะ วิกตะขีโลถูกแล้วถูกแล้ว ขีละไม่ใช่ขีละถูกแล้ว
ไม่ใช่สระอีหรือสระเอก
สระอีสระอี
สระอี
ขอเถอะ สระอี ขีละ
ขีหมดเลยใช่ไหม ก็ในนี้ใส่ขีหมดเลย
ผิด พระนาคเสนขอถวายพระพร มหาบพิตรแต่มันเป็นอย่างนี้นะเรื่องอีอะไรนั่นนะครับ ถ้า ถ้าเป็นฉบับของไทยจะต้องเป็นขีละแน่นอนแต่นี่แปลจากฉบับของพม่า อาจจะขีก็ได้เพราะอีเนี่ยทางไวยากรณ์ก็เรียกว่าวันนะ เดียวกันคำว่าวันนะเดียวกันก็คือมาออกมาจากฐานที่เกิดเสียงเหมือนกัน จะอีอีกันอีมันยาวไปเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นไม่ถือว่าผิด ถ้าเป็นอีนะครับทั้งที่ปกติจะเป็นอีก็ตามคือศัพท์เดิมเนี่ยเป็นอี แต่ถ้าเกิดมาเป็นอีก็ไม่ผิดอะไรเยอะแยะไปหมด ที่เป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นอรรถกถาจึงแปลสองอย่างว่า <coughs> นะวิคตะ ขีละเนี่ยแปลว่า คนมีปกติไม่โกรธก็ได้นะครับ <coughs> หรือว่าคนปราศจากความโกรธเป็นดุจตะปูก็ได้ แต่ว่าอีกครั้งหนึ่งพระตถาคตทรงขับไล่พระท่านพระสารีบุตรและท่านพระมหาโมคคัลลานะเถระ พร้อมทั้งบริษัท ด้วยคำว่าคัจฉทะภิกขเวปนาเมมิโว นะโวมะมะสันติเกวัฏฐพัง นี่แน่ภิกษุทั้งหลายจงไปเสียเถอะเราขอขับไล่พวกเธอ พวกเธอไม่ควรจะอยู่ในสำนักของเราดังนี้ นะ <coughs> นะเป็นอันว่าทรงขับไล่ พระภิกษุที่พระ สารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะนำมาเฝ้าพระองค์ เป็นพระจากหัวเมือง ไกลนะครับ มาเพื่อจะเฝ้าพระพุทธเจ้ามาถึงก็เจอกับพระภิกษุผู้เป็นเจ้าถิ่น นะก็ทักทายกันเอ่ยอะโวยวาย นะเหมือนพวกเรามาพอมาเจอกันที่นี่เราก็โอ้โหเจียวอย่างกะ วันนี้เป็นวันเลี้ยงรุ่นหรืออะไรทำนองนั้น เอะอะโวยวายเหมือนกับว่าพวกชาวประมงได้ปลาแล้วก็แย่งยื้อปลากันพระพุทธเจ้ารับสั่งอย่างนี้ <coughs> นะ แล้วก็ทรง ขับไล่ภิกษุเหล่านั้นไม่ต้องเข้ามาในสำนักออกไปให้หมด นะ อย่างไม่เกรงใจพระมหาโมคคัลลานะพระสารีบุตรอะไรแต่ประการใด นะเพราะพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะท่านไม่ได้เห็นชอบกับการที่ภิกษุเหล่านี้เอะอะอื้ออึงสักหน่อยเพราะฉะนั้นถูกพระตถาคตขับไล่ใน